แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ วันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดวาระประชุมคณะรัฐมนตรีครม.นัดสุดท้ายรัฐบาลเพื่อไทย นายภูมิธรรมนั่งประธานขอบคุณครม.ข้าราชการสื่อมวลชนทำเนียบ จับตาข้อเสนอทบทวนสัดส่วน ที่ใช้เป็นกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะของไทย วันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการประชุมครม.นัดสุดท้ายของรัฐบาลเพื่อไทยภายหลังที่มีการสลับขั้วการเมือง โดยการประชุมในวันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัย ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี และรมว.มหาดไทย จะเป็นประธานในการประชุม โดยจะใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณผู้ที่ทำงาน ร่วมกับรัฐบาลตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ทั้งข้าราชการและลูกจ้างในทำเนียบรัฐบาล รวมทั้งสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลด้วย อย่างไรก็ตามในการประชุมครม.นัดสุดท้าย ยังคงมีวาระเข้าสู่การพิจารณาและการรับทราบของครม.วาระเพื่อพิจารณา สำนักงานอัยการสูงสุด เสนอการลงนามในปฏิญญาเพื่อก่อตั้ง ที่ประชุมอัยการสูงสุดอาเซียน วาระเพื่อทราบ สภาเกษตรกรแห่งชาติ สพช เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหานมกล่องค้างสต็อก เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นม คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเสนอการทบทวนสัดส่วนที่ใช้เป็นกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะของไทย ตามมาตรา ห้าสิบ แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงิน การคลังของรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาองค์กรของผู้บริโภคเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการการใช้จ่ายภาครัฐ เสนอผลการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ กระทรวงพาณิชย์เสนอผลการประชุมคณะมนตรี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า กระทรวงพาณิชย์เสนอผลการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกประจำปีและการประชุมที่เกี่ยวข้อง กระทรวงศึกษาธิการเสนอรายงานการเดินทางเยือนราชอาณาจักรสเปนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานอัยการสูงสุดเสนอรายงานสรุปคำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการพิจารณาชี้การยุติข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐและการดำเนินคดี คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเสนอข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณและการคลังของคณะรัฐมนตรีในการดำเนินนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้ดิจิทัลวอลเล็ต สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร.เสนอผลสำรวจความพึงพอใจของประชาชนต่อการบริการของหน่วยงานของรัฐปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สลค เสนอรายงานสถานภาพร่างกฎหมาย สถานะณวันที่ สี่ กันยายน กระทรวงดิจิทัลเสนอรายงานผลการดำเนินงานปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กระทรวงยุติธรรมเสนอผลการดำเนินงานของคณะกรรมการระดับชาติ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานรายงานภายหลัง ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกที่ประชุมกรุงเฮกว่าด้วยกฎหมายระหว่างประเทศ แผนกคดีบุคคล